สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DU m นะครับ วันนี้ก็มีการอัปเดต CookieRun Kingdom เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งก็มีคุกกี้ใหม่มาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็คือคุกกี้รสหมาล่า และก็คุกกี้รสเยลลี่ทวิตลี่นะครับทุกคน ซึ่งคุกกี้รสเยลลี่ทวิตลี่เนี่ยจะมีตู้สุ่มเป็นของเฉพาะของมันนะครับ ก็เป็นตู้สุ่มมหัศจรรย์อันเนี้ยของคุกกี้รสเยลลี่ทวิตลี่นะครับทุกคน แต่ซึ่งก็สามารถหาได้จากอันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอกาสอาจจะน้อยกว่าคุกกี้รสหม่าล่านะทุกคนใช่ไหม ดูก่อนนะ นี่นะครับ โอกาสน้อยกว่าคุกกี้หม่าล่านะครับ ซึ่งหม่าล่าเนี่ยจะมีตู้สุ่มตรงนี้นะครับนะเรามาสุ่มกันนะ30,000เพชรนะครับวันนี้ ซึ่งถ้าใครยังไม่รีบนะครับทุกคน คืนนี้มันก็จะมีเขาเรียก burning time นะครับ ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ตรงนี้นะครับตรงไหนนะ เดี๋ยวผมมาเลือกนะครับอันนี้ใช่ปะอันนี้นี่ครับทุกคนนะ burning time นะครับ จะรับรางวัลเพิ่มตามจำนวนครั้งที่สุ่มคุกกี้นะครับทุกคนนี่มีเพชรด้วยนะครับทุกคนถ้าใครไม่รีบนะแต่ผมมันต้องแบบอยากได้ก่อนอะแต่ได้ก่อนไปก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอกเพราะไม่รู้เซ็ตไงไปดูกันดีกว่าไปสุ่มกันดีกว่านะครับทุกคน เอาของฟรีก่อนแล้วกัน ซื้อไปเลย แบบนี้ไม่ต้องสนนะทุกคน ไม่ได้นะทุกคน ซื้อไปเราใช้เพชรสุ่มไปเลยนะ คือรอบนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเก็บเพชรนะทุกคนปกติไม่ได้เก็บมาในการสุ่มนะ โอ้โห ดวงจะอะไรขนาดนี้ทุกคน อุตส่าห์เก็บเพชร อันนี้มีโอกาสอยู่อันนี้มีโอกาสอยู่ ชึบโอ้โหหันหน้ามาขนาดนี้ว่า นะต้องให้ได้สักตัวดิเฮ้ย อีนี่เก็บเพชรไม่ให้สักตัวเลย โอ้ยอย่างน้อยก็ได้ เขาเรียกว่าได้อะไรไมเลทไปแลกเนาะทุกคนก็ดี โอ้ยพ่อมดนี่ก็ตามมาทุกคลิปเลยเอ้ยหมาล่าได้เศษมานะครับ อย่างนี้ดิ ขอ2ตัว มาแล้วทุกคน ได้ตัวอะไร ชึบได้1ตัวนะครับ ไปซื้อ ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร ไป อย่างหมาล่ามีเศษมา ได้เศษหมาล่ามาก็ยังดีแต่ผมว่าหมาล่าไม่น่าจะโหดนะทุกคนผมว่าในความรู้สึก ผมว่ายันลี่ทวีดี้น่าจะโหดกว่านะ มาแล้ว ชึบโอ้อีกาก็ดีผมจะได้ทำให้มัน5ดาวเลย ก็ไม่แย่นะ แต่ว่าไม่ต้องการตอนนี้ มันยังไม่อีกตั้งนานกว่าจะ5ดาว ข้ามไปเลยทุกคน หมาล่ายังไม่ได้เลย พ่อมดมาทำไมวะ อยากได้เพียววานิลาทุกคน ผมไอดีผมยังไม่มีเพียววานิลานะรู้ปะ เขามีกันหมดแล้วทุกคน แต่ผมยังไม่มีเลย มีแต่นางฟ้าทะเลกับ ตัวใหม่ โอ้โห นี่ก็เกลือขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ อันนี้อีกรอบหนึ่งนะ อีก3รอบทุกคนจะหมดแล้ว รอบที่แล้วคือสุ่มได้หลายรอบมากเลย ไอ้กระต่ายบนดวงจันทร์อะทำไมรอบนี้ไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วมั้งอะ เก็บเพชรเยอะก็ไม่ได้ เก็บเพชรน้อยยังได้เท่านั้น โอ้โห มา ไป ยึบ ยึบ ได้ตัวอะไร ชึบ ไป
辛すぎて涙が出るかもね。
เอ้ย มาแล้ว มาไล่มาเผ็ดร้อนแบบนี้ เฮ้ย ทุกคนได้แล้ว นี่ อลังการนะเนี่ย โอ้โห
辛さを味わわせてやる。
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะทุกคน ผมน่าจะเป็นผู้ชายนะ ซื้อไป ได้เศษมา ขอ2ดาวก็ยังดี ไม่ต้องการ ไม่ต้องการมาทำไม อีก2รอบได้อยู่นะทุกคน แต่ผมจะยังหยุดสุ่มดีไหม ไปสุ่มเศษก่อนแล้วกันอะ สุ่มเศษให้มันแบบขั้นจังหวะ เฮ้ย โฮลี่บอดี้ โอ้โห อีกนิดเดียวผมจะได้1ดาวนะครับ ไปต่อ โอ้โห แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ตรงนี้นะ ไม่ได้ใช้เซตนี้เลย โอ้โห มาล่า ใกล้1ดาวละ ไป เอาธรรมดาต่อ กล้าหาญ ชึบ ไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน มาทำไมวะเนี่ย ไป ตอนนี้เพชรก็หมด ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งพอไหม ที่เหลือผมเก็บไว้หน่อย เก็บไว้เป็นกำลังเสริมหน่อย อีกรอบนึงสุดท้ายป่ะ รอบสุดท้ายต้องให้ได้อย่างนี้ดิ พอรู้ว่ารอบสุดท้ายนี่รีบของดีนะ เป็นไง เป็นไง ตัวหนึ่งก็ยังดีว่ะ มา จะได้ตัวระดับไหนนะครับ เอนเชียนก็ได้นะทุกคน ไป ไม่ต้องมาโผล่ตอนนี้ก็ได้ ไป มาแล้วครับ ระดับไหนกัน เอ้ย มาแล้วเอ้ยได้2ถ้าผมได้2ดาวนะครับทุกคนถ้าผมได้เศษเพิ่มอีก3ชิ้นไป นี่ อลังการนะเพลง ข้ามไปเฮ้ย ได้ค่ะโอ้โหรอบนี้ผมว่าก็ไม่ถือว่าโชคร้ายนะทุกคน สมบัติสมไม่หมดเลยแล้วกันนะทุกคนไป อัปเกรดกันนะครับทุกคนว่าผมจะได้ระดับไหนนะครับ นั้นสมมุติใครที่อยากได้เยลลี่ทวิลลี่แบบการันตีมาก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 เนี่ยไม่สุ่มตู้นี่นะครับทุกคนให้ทำภารกิจวันเนี้ยเก็บไอ้พวกเนี้ย บอลไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็มาสุ่มนะครับแต่ผมยังไม่ได้สักอันนะ ไปอัปเกรดกันดีกว่า ไหนวะ นี่
真っ赤な熱気が吹き上がる大地を見たことはあるか？
2ดาวนะครับทุกคนได้2ดาวแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้ใช้หรือเปล่านะ
子供の頃から
เอาไปก่อนนะทุกคน
誰よりも辛かったのさ。
ได้ใช้ไม่ใช้เอ้า อ๋อยังไม่2ดาว อย่าเพิ่งอัพเวลแล้วกันนะครับทุกคน ผมมีกี่ไมเลจอะทุกคนไมเลจ อยากรู้ ผมมี80ใช่ไหม80ถ้าอัพอันนี้ไป
生き残るためには
ถ้า 5ดาวอันนี้ก็ได้อันนี้ไป
奇襲が必要な時もあるんだ。
ผมอยากอัพฉลามนะทุกคน ได้กี่อันเนี่ย ฉลาม อีก20ฉลามก็คุ้มดีเอาฉลามดีกว่านะ แลกฉลามมา20ฉลามมันมาพอดีไงแพทเนี่ย นี่แล้วก็มีปลาหมึกมาด้วยนะครับปลาหมึกไม่มีใครเล่น นี่ฉลามได้2ดาวและ3ดาวพอได้ไหม50ใช่ไหม3ดาวได้อยู่3ดาวนะ นี่นะครับ ไปอีก3ดาวได้50ได้3ดาว ชื่อเอ้า ไป นางฟ้าทะเลผมก็มีแค่1ดาวอยู่นะ ฉลาม3ดาวไปเลยดิ เอาไม่สุดเลยนะ คือวันนี้ก็ เท่าที่สุ่มมาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะอัพคุกกี้หมาล่านะครับ ก็อัพคุกกี้ที่เรามีอยู่ไปก่อนเนาะเพราะถ้าเราอะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วเราอัพไปเรื่อยๆอะเราก็จะไม่รู้ตัวสำคัญของเราว่าเราตัวหลักคือตัวไหนเข้าใจไหม คือเหมือนเราอัพทุกตัวแล้วผมจะอัพตัวที่มันผมเล่นเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบว่าอัพตัวใหม่ทุกตัวเลยอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี ผมจะเลยเปลี่ยนเป็นแบบว่าอัพทีละตัวดีกว่าเนาะ ตอนนี้ผมก็กำลังปั้นคุกกี้ฉลามเชอร์เบตอยู่นะครับทุกคน คุกกี้ตัวแรกที่ผมปั้นสำเร็จก็คือนางฟ้าทะเลนะ
溢れる思いを抑えられないのです。
นี่นะครับ นี่นะครับผมก็ปั้น ได้เท่านี้นะครับทุกคนเพราะอีก 4,000 เพชรก็เก็บไว้เป็นกำลังบ้างนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง DU Man นะครับสวัสดีครับ